เร็วป้าถ่ายแบบใหม่ป้าถ่ายแบบเพชร เดี๋ยวคอยดู
โหนางดูธรรมชาติมากเลยนะคะ
เอาจริงๆเร็ว
ธรรมชาติกว่านี้ก็นั่งอย่างนี้
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
มาพูดอีกแล้ว เอาหมอนอีกไหมเนี่ย
อเมซอนใช่ไหมจ๊ะ
เออเอามา ไม่เอาเอากลับไป มันกว้างมาก อยากเลื่อนเก้าอี้
กำลังรอน้ำอยู่นะจ๊ะตอนนี้ เอา นานมากค่ะ เพราะว่าอเมซอน
มันจะเป็นเพชร
อเมซอนที่ใหญ่ที่สุด
ในโลก
ในหาดใหญ่นี้นะคะ
ในภาคใต้
ในภาคใต้นะ
อ๋อในภาคใต้นี้นะคะ พามาเที่ยวค่ะ พาเที่ยวเมซอนนะคะวันนี้
ไม่ต้อง เดินแบบ เดินเร็ว
เมซอนอเมซอนนี่ดูบริเวณรอบๆนะคะ รถเยอะมาก รถเต็มหมดเลยค่ะ
น่าจะเป็นธรรมชาติที่เราทำได้ ยก
แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ